เราก็จะมาลุ้นกันก่อนนะผมถ้าออกก่อนก็น่าจะได้เก็บนะผมแต่ถ้าไม่ออกคือต้องเปิดหมดแน่นอนนะผมสำหรับ ID เอลซ่านะผมมาดูกันว่ามันจะได้เปิดหมดไหมสำหรับ ID นี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมก็ เมื่อวานนะผมมีการอัปเดตทางด้านของตัวเกมมานะผมซึ่งอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 3 ทุ่มนะผมถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนั้นนะผมทำให้บางคนเก็บภารกิจไม่ได้นะผมก็มา หลายๆคนก็ถ้าเข้าเกมไปก็น่าจะได้ของรางวัลที่ ตัวของ ผู้พัฒนาเกมได้แจกมานะผมก็นี่นะผมเป็นไอเทมชดเชยของเมื่อวานนี้นะผมก็จะได้ตั๋วกาชา5ใบแล้วก็ได้บอร์ดด้วยนะผมอย่างอื่นก็เป็นขนนกวิเศษกับขนนกธรรมดา1ชิ้นนะผม ก็อันนี้ก็ปกตินะผมแต่ ไอบอร์ดฉลองเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของภารกิจรายวันที่บางคนอาจจะทำไม่ทันนะผมแต่บางคนอาจจะทำแล้วก็ ถือว่าเป็นกำไรนะผมก็เดี๋ยวก็ น่าจะได้ ตรงนี้ก็เป็นไอเทมชดเชยอีกไอเทมหนึ่งนะผมซึ่งเป็นตั๋วกาชา 8.5 ปี 10 ใบนะผมก็สุ่มได้ 1 ครั้งนะผมวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดตู้กาชาเพิ่มโอกาสทางด้านของ ตัว นี้นะผมเป็นบอสกับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมสองตัวนี้ ถ้าให้ดีก็อยากได้ตัวของบอสนะผมแล้วก็ตัวของเอ็ดเวิร์ดก็มาได้นะผมแต่บาง ID นะผมที่ผมจะปั้นมาเล่นนะผมก็วันนี้ก็อยู่กันที่ ID ป้ายม่วงนะผมเราก็ได้ตั๋วกาชาจากตาราง login มาแล้วก็ทางด้านของ ตั๋วกาชาจากเกมชดเชยนะผมเราก็จะมีอยู่ประมาณ10การ์ดนะผมก็จะมาสุ่มทุกๆ ID ของผมนะผมที่ยังเปิดไม่ได้เรนเจอร์ที่ผมต้องการเลยนะผมสำหรับ ID นี้ผมเก็บจุติยังไม่ครบนะผมถ้าผมเก็บครบแล้วผมมีกบก็อาจจะปั้นตัวของบาวล็อกเป็น9ดาวก็ได้นะผม อีกนานพอสมควรนะผมเพราะว่า ID นี้เล่นเป็น ID ป้ายม่วงสายฟรีนะผมค่อนข้างที่ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรนะผมตอนนี้มีอยู่12การ์ดนะผมเราจะเปิดตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของ บอสกับตัวของเอ็ดเวิร์ดนะผมมาดูกันว่า ID ป้ายม่วงจะดวงดีกับเขาไหมนะผมก็จัดมาหน่อยนะผมก็ สำหรับเมื่อวานตัวเกมอัปเดตนะผมเป็นทางด้านของกบนะผมกบเลือกสายนั่นเองโอ้โหได้เจสสิก้านะผมเป็นทางด้านของกบเลือกสายนะผม มันเกิดปัญหาตรงที่ว่าถ้าเลือกสายไปแล้วมันยังคงค้างสายเดิมอยู่นะผมก็ทำให้ผู้เล่นสายเติมบางท่านหรือว่าบางคนนะผมปั้นตัวเรนเจอร์ที่ต้องการยังไม่ได้นะผม เกมก็เลยได้ทำการ แก้ไขในส่วนตรงนั้นไปนะผมอาจจะไม่หมดแต่ก็อาจจะหมดภายในวันนี้ก็ได้นะผมก็ค่อยๆพัฒนาไปก็ได้นะผมสำหรับใครที่บอกว่ากบไม่ค่อยดีนะผมส่วนตัวผมว่าตอนแรกผมว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับสายฟรีนะผมแต่ตอนนี้เอาไปเอามาสายฟรีก็ยังเก็บกบได้เหมือนปกตินะผมคือ จะได้กบปกตินะผมสำหรับสายเติมเท่านั้นนะผมที่จะได้กบ เฉพาะสายนะผมแล้วก็ มันจะมีในตู้กาชาเพียงเท่านั้นนะผมสำหรับของแจกฟรีก็จะเป็นกบลีโอนาร์ดธรรมดาปกติเลยนะผมสำหรับสายฟรีก็ไม่ค่อยซีเรียสนะผมสำหรับสายเติมก็ไม่ค่อยซีเรียสอีกเช่นกันนะผมเพราะว่า ในตู้กาชาออกกบ hyper กับกบ9ดาวแต่9ดาวผมเห็นน้อยนะผมส่วนมากจะเห็นเป็นกบ hyper ออกบางที3ตัว2ตัวก็มีนะผมมาลุ้นกันว่าผมจะได้บอสไหมโอ้โหได้แกะเจ้าสำราญนะผมสำหรับ ID ป้ายม่วง ก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ID ป้ายม่วงก็ได้ตัวเรนเจอร์ของ แซลลี่เลดไปแล้วนะผม ก็ น่าจะได้รีวิวแซลลี่เลดด้วยนะผมแล้วก็ ID นี้มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของทักษะก็อาจจะมาใส่กับแซลลี่เลดแล้วมารีวิวกันอีกทีนะผมว่ามัน stun ยิกๆไหมนะผมสำหรับตัวของเรนเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อที่อีก ID นึงแล้วนะผมน่าจะเป็น ID ของทางด้านแอลิสนะผมก็ได้ตั๋วกาชาจากตาราง login นะผม เมื่อวานผม ลืม login 2 ID นะผมก็น่าจะเป็น ID ทางด้านของมหาศึกคนชนเทพแล้วก็ ID ของโยนะผมเนื่องจากเมื่อวานตอนบ่าย2ผมลืมเข้าเกมนะผมก็ ประมาณนั้นนะผมก็เลยพลาดตาราง login ไปอาจจะไม่ได้สุ่มทางด้านของ2 ID นั้นก็ได้นะผม ก็มาลุ้นกันนะผมสำหรับ5ตั๋วจากเจมชดเชยนะผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะผมสำหรับตู้กาชา8ปีนะผมว่ามันก็มีตัวเรนเจอร์ใช้งานดีก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมใครที่ยังมองหาตัวเรนเจอร์เก่งๆในตู้กาชาผมก็ว่ามันก็มีตัวดีๆเยอะนะผมส่วนตัวผมก็ แนะนำไปหลายตัวแล้วนะผมสำหรับตู้กาชา 8.5 ปีนะผม ก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตู้ของบอสกับเอ็ดเวิร์ดกันเลยนะผมสำหรับ ID นี้ก็อยากได้ทางด้านของแสงมืดมากๆนะผมถ้าได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะผมมาสุ่มกัน10ตัวนะผมก็ขอให้ได้เถอะสำหรับบอสกับเอ็ดเวิร์ดนะผม2ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเสริมทีมที่ค่อนข้างที่ดูดีมากๆโอ้โหได้ทางด้านของมูลงานเลี้ยงน้ำชานะผมสำหรับตัวของ มูลงานเลี้ยงน้ำชานะผมตัวนี้สามารถทำเป็น9ดาวได้นะผมแล้วก็มันไม่มีในตู้ 8.5 ปีนะผมเป็นตัวปกติในแบบตู้กาชาปกติแต่ไม่มีในตู้ 8.5 ปีนะผมถ้าจำไม่ผิดตู้ 8.5 ปีมันสุ่มได้ถึงแค่ตัว อีเวนต์8ปีนะผมอีกครึ่งปีไม่สามารถเปิดหาได้นะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวนี้ก็ใช้งานดีนะผมเป็นตัวตัดแร่ด้วยนะผมแต่ ข้อเสียก็เปราะบางแล้วก็ตายง่ายมากๆนะผม อีก5ตัวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการไหมนะผมมา จัดมาเลยนะผมสำหรับตัวของ เอ็ดเวิร์ดก็ได้นะผมเพราะว่า ID นี้ก็ต้องการตัวรีวิวโอ้โหได้จริงๆนะผมได้ตัวของตอไม้นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวเกลือนะผมสามารถเอาไปย่อยทิ้งหรือว่าเอาไปทำคิดตันได้นะผมถ้าใครสุ่มได้หลายตัวก็อัพเอา ruby ก็ได้นะผมสำหรับตัวของเรนเจอร์ตัวนี้นะผม ก็เดี๋ยวไปลุยกันที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของ ID Elsa เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเราก็จะมาทำการเปิดตัวกาชาเหมือนกันนะผมสำหรับ ID นี้ตะกี้ผมตอนผมเข้าเกมมามันบั๊กนะผมก็ไม่ได้ตั๋วจากตารางล็อกอินนะผมมาดูกันว่าก็ drop อยู่ในตรงนี้จริงด้วยนะผมก็มันบั๊กนะผมก็บั๊กเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ID Elsa ตอนนี้ผม คิดว่าผมจะปั้นตัวของสล็อตนะผมแล้วก็ตอนนี้สล็อตก็บวก10แล้วนะผม กบผมยังหาได้อีกนะผมกบผมเอาจากหอคอยอนันต์ยังไม่ครบเลยนะผมตอนนี้ เพิ่งถึงด่านที่ 40-50 เองนะผมก็ยังเก็บหากันได้ยาวๆนะผมสำหรับ ID Elsa ตอนนี้มีอยู่20การ์ดนะผมก็ ตอนนี้ถ้าคลิกไปอีกมุมนึงก็น่าจะหาตั๋วกาชาเพิ่มได้อีกนะผมเราก็จะมาลุ้นกันก่อนนะผมถ้าออกก่อนก็น่าจะได้เก็บนะผมแต่ถ้าไม่ออกคือต้องเปิดหมดแน่นอนนะผมสำหรับ ID Elsa นะผมมาดูกันว่ามันจะได้เปิดหมดไหมสำหรับ ID นี้จัดมาหน่อยโอ้โหได้จริงๆนะผมได้เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กนะผมเอ็ดเวิร์ดตัวนี้สามารถทำเป็นตัว P100 ได้นะผมสำหรับใครที่ ยังเก็บหาตัว Ranger P100 อยู่นะผมก็ค่อยๆเก็บไปนะผมเพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือน อีเวนต์ 8.5 ปีก็จะไปหมดวันที่ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ 29 นะผม28 29 ของเดือนนี้นะผมก็มีเวลาเก็บตั้งเยอะนะผมก็ค่อยๆเก็บกันไปนะผมเพราะว่าในตู้ 8.5 ปีก็ออกค่อนข้างที่ง่ายนะผมสำหรับตัว P100 บางตัวนะผมมาจัดกันต่อเลยนะผมอีก 5 ตัวสำหรับ ID ของทางด้านของเอลซ่านะผมถ้าได้ทางด้านของบอสมาก็ค่อนข้างที่ดูดีพอสมควรนะผมก็เป็นทั้ง damage ธาตุกลางแล้วก็ตัว buff เสริมโอ้โห ได้แซนลี่นะผมแซนลี่เลดลัตเตอร์ตัวนี้ก็ทำ P100 ได้เหมือนกันนะผมค่อยๆเก็บไปนะผมมา ตัวนี้ก็หาได้ในด่าน stage หลักด้วยนะผมถ้าจะไม่ผิดมาจัดกันต่อนะผมตอนนี้น่าจะเปิดหมดแน่นอนแหละสำหรับ ID เอลซ่ามาหน่อยไหม โอ้โหได้ โคนี่ฟองสบู่นะผมตัวนี้เป็นตัวเก่ามากนะผมเก่าตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะผมมา จัดกันหน่อยอีก5ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับ ID เอลซ่านะผมต้องการมากๆนะผม ขอทางด้านของหนอนเอ็ดเวิร์ดก็ยังดีนะผมทำให้ได้บอสโอ้โห น่าจะขอเยอะเกินไปนะผมเขาก็เลยให้ลูกเสือเมอรี่มานะผมอ่ะสำหรับอีกทางหนึ่งนะผมลืมบอกไปนะผมเป็นทางด้านของเกียร์อุปกรณ์นะผมก็เพิ่มทางด้านของร่มจันทราแล้วก็โล่จันทรานะผมสำหรับ ID หลักของผมน่าจะเปิดแน่นอนนะผมทางด้านของเกียร์2ชิ้นนี้เพราะว่า ID หลักผมก็อยากได้ทั้ง2ชิ้นเลยนะผมเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะผมอ่ะ ถ้าเอาจริงๆก็อยากได้เหมือนกันนะผมคาถาตรงนี้แต่มันออกยากมากๆนะผมก็เลยมารอลุ้นเอาเกียร์เก่าๆจะดีกว่านะผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาที่ ID ต่อไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่างของ ID ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ID โทวะเซซึนะนะผมอ่ะก็ได้ตาราง login แล้วก็ตั๋วจาก กิจกรรมนะผมอ่ะก็มันไม่เชิงกิจกรรมนะผมเป็นตั๋วจากการอัปเดตของตัวเกมนั่นเองนะผมอ่ะก็จะมาสุ่มกาชาล่าบอสอีกเช่นเคยนะผมก็อยากได้มากๆนะผมอ่ะ อย่างน้อยถ้าไม่ได้บอสก็ขอทางด้านของเอ็ดเวิร์ดก็ได้นะผมเพราะว่าเดือนนี้ก็ต้องการรีวิวมากๆนะผมอ่ะก็เดี๋ยวถ้าปิดลีก PVP นี้ก็ผมก็น่าจะเอา ruby มาเปิดอีกนะผมแต่ไม่น่าจะได้เปิด ID ลองๆนะผมเพราะว่า ID ลองๆผมเปิดทีละ 40 B มันออกค่อนข้างที่ยากเดี๋ยวผมจะลองเก็บ200 ruby แล้วมาเปิดละกันนะผมอ่ะจัดกันหน่อยนะผม5ตัวสำหรับ ID โทวะเซซึนะนะผมสำหรับ ID นี้ combo คู่เทพกับ combo เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็มีเยอะแล้วนะผมอยากได้ตัวเสริมทีมมากๆโอ้โหบาวนักสะสมตัวนี้ ย่อยทิ้งเลยนะผมหรือใครจะเก็บปั้นเอา ruby 5 ruby ก็ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่าถ้าปั้นเรนเจอร์ max 1ตัวได้5 ruby จะได้ศักยภาพเพิ่มอีก1ด้วยนะผมอ่ะจัดกันต่อนะผมอีก5ตัวสำหรับ ID นี้ก็น่าจะเป็น ID ท้ายสุดแล้วนะผมที่ผมจะสุ่มอีก2 ID เดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะผมเพราะว่า2 ID นั้นไม่เคยมีแสงมืดในทีมเลยนะผมมาจัดกันหน่อยสำหรับ ID นี้โอ้โหเหมือนตะกี้เป๊ะเลยนะผมเป็นลีโอนาร์ดตอไม้นะผมอ่ะ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมใครที่อยากได้5 ruby ก็เก็บนะผมใครที่ไม่อยากได้ย่อยทิ้งในห้องทดลองได้เลยนะผมก็ได้คิดปั้นเหมือนกันนะผมอ่ะคร่าวๆแล้วสำหรับการสุ่มกาชาตอนนี้ก็ มันเพิ่งมาใหม่ๆนะผมก็เลยสุ่มตอนที่มันเพิ่มโอกาสใหม่ล่าสุดเลยนะผมก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสำหรับ ID โทวะเซซึนะตอนนี้ก็ ถ้าปั้นผมคาดว่าผมจะปั้นทางด้านของ เซซึนะก่อนนะผมแล้วก็ค่อยมาปั้นทางด้านของอาดัมแล้วค่อยปั้นโอลิเวอร์ตอนนี้ผมยังสับสนอยู่ว่าผมจะปั้นตัวอะไรก่อนนะผมอะถ้าเอาตามความชอบผมว่าผมจะปั้นทางด้านของเซซึนะเพราะว่า ID ก็ต้องการรีวิวเหมือนกันนะผมอะทางด้านของเซซึนะ max แล้วก็ตัวของโอลิเวอร์กับตัวของอดัมบาง ID ผมน่าจะปั้น max ไปแล้วนะผมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะผมอะตอนนี้ก็ ID นี้มีตัวที่ หลาย ID ไม่มีก็คือเซซึนะกับโทวะนะผมก็เลยจะมาปั้นเซซึนะดีกว่านะผมอะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมอะสำหรับใครที่เปิดได้อะไรหรือว่าไม่ได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะผมใครที่มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมาได้ใต้คอมเมนต์หรือว่าชุมชนนะผมสามารถไป ติดต่อสอบถามกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะโพสต์อะไรต่างๆไว้อีกมากมายนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ